เชฟรวยเนี่ยเป็นเชฟจากรายการ Hell's Kitchen
สวัสดีครับผมเชฟมารวยครับรวยขายของรวยค้างรวยเคลียร์นะครับผมผมโยนแม่งเลยโค้มครีมตัดลวดครีมตัดเหล็กสมัยก่อนเนี่ยทรัฟเฟิลเนี่ยแพงมากยิ่งทรัฟเฟิลขาวโลนึงโอ้ยิ่งกว่าทองอีก
ฟัวกราทรัฟเฟิลสเต็กก็ซอสทรัฟเฟิล
ครับผม สลัดบูราต้าทรัฟเฟิลพาสต้าของเราก็ทรัฟเฟิลพิซซ่าทรัฟเฟิ
ทรัฟเฟิล
ล
จะสาดทรัฟเฟิลลงไป
สาดได้เลย
เอาอีกดิจัดไปฮะ
เต็มคำครับ
ตอนที่ไปแข่งเนี่ยคุณคุณมีหน้าดราม่าใครไหม
นิดๆหน่อยๆ
วันนี้ครับผมพามาอยู่แถวย่านอ่างศิลานะครับจังหวัดชลบุรีแถวนี้เนี่ยแน่นอนครับครกอร่อยมากอ่างศิลามีไข่ครกร้านนี้เป็นร้านที่ต้องบอกว่าโด่งดังมาก โดยเฉพาะช่วงประมาณสองปีล่าสุดเนี่ยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วคือย้อนความไปนิดนึงแล้วกันเชฟรวยเนี่ยเป็นเชฟจากรายการ Hell's Kitchen ในรายการเนี่ยเขาชื่อว่าเชฟมารวยนะซึ่งผมเนี่ยเรียกว่าไปเป็นแขกรับเชิญในการชิมอาหารเทปแรกหน้าตาแว็บแรกเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าหน้าตาหน้าหมันไส้ <laughs> แต่พอรู้จักตัวจริงปุ๊บเฮ้ยน้องนิสัยดีน่ารักนี่คือเชฟมารวย กับร้านของเขาที่เกิดมาเพราะวิกฤตโควิดครับกับ Truffle House ชลบุรี คือร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านที่โดดเด่นมากและสังเกตว่าเขาจะมีโต๊ะข้างนอกนะครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเริ่มดีแล้วนะเชฟรออยู่ข้างในเนี่ยเดิน service เองเลยเชฟมารวย สวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ๋อไม่ใช่นี่ฮะ
ใช่ครับผมคนละคน
<laughs> ถ้าเจอหน้าแว็บแรกนะทุกคนจะมีคำถามว่า
ไอ้หงอนไก่นี่คืออะไรใช่ไหมอ่า
<laughs> ผมไม่ใช่คนแรกที่ถามคุณ
ใช่ไหมสุดท้ายแล้วทุกคนจำได้หมดว่าเป็นไอเชฟหัวแดงแต่จำชื่อกันไม่ได้เลยทีเดียวเชียว
<laughs> ไปไปมาๆก็มีโอกาสได้เจอกันนะเขาก็บอกเฮ้ยพี่แดนผมเปิดร้านเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเฮ้ยร้านจะใหญ่ขนาดนี้
อ่าตอนแรกมาร้านใหญ่ครับขายไปขายมาเริ่มจะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ
<laughs> ข้างนอกเนี่ยจะสังเกตว่ามีโซนที่แบบเป็นโซน outdoor
ครับผม
แล้วก็มีโซนให้เด็กเล่นด้วย
เด็กเล่นด้วยใช่ครับเรา
แสดงว่าร้านนี้ก็คือตอบโจทย์ครอบครัว
ตอบโจทย์ครอบครัวครับวันธรรมดาจะเป็นลูกค้าคนชลบุรีเป็นหลักครับผมยกเว้นศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากครับในแต่ละอาทิตย์ครับผม
ครับ อืม นี่เน้นด้วยจำนวนมาก <laughs> ร้านนี้ก็คือมีประมาณกี่ซีท
จำนวนมากอ่า ได้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบซีทครับ
โอ้ร้อยสี่สิบเลยเหรอเฮ้ยร้านเปิดมากี่ปี
ตอนนี้สามปีแล้วครับ
สามปี
พร้อมสามปีแล้ว
สามปี
หวังว่าจะมีปีที่สี่ต่อไป
เอ้ยโอ้มีดิถ้ามาร้านนี้ชื่อก็บอกแล้ว
Truffle House
<laughs> Truffle
ใช่ครับเรามีทุกอย่างขายครับเห็ดตับเต่าเห็ดเผาะเห็ดนู่นนี่นั่นยกเว้นเห็ดทรัฟเฟิลไม่ใช่
เฮ้ย
นะครับแล้วหลังก็มีอ่าเป็น Truffle House ครับก็จะมีอาหารเกี่ยวกับทรัฟเฟิลเข้ามาผสมด้วยครับในราคาที่ย่อมเยาคนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มุมนี้คืออะไรฮะมุมนี้
มุมนี้เป็นมุมที่เป็นรูปเมื่อก่อนตอนผมอยู่ที่โรงแรมต่างๆครับผม
อยู่โรงแรมอะไรมาบ้างบอกได้ไหมฮะ
อยู่ Double Tree by Hilton สุขุมวิทยี่สิบหกครับฮิลตันสุขุมวิทยี่สิบสี่ครับผมโนฟิเทลอโศกฮิลตันที่หัวหิน
แล้วทำไมมาเปิดร้านที่นี่อ่ะ
จุดเปลี่ยนจริงเลยเนี่ยคือผมดูแลแขก วี ไอ พี เป็นหลักกินไปปุ๊บก็คุยมีโอกาสได้คุยกันเขาก็บอกว่า you เนี่ยเก่งมากเลยนะแต่ you เป็นคนเห็นแก่ตัว
อ้าว
ผมว่าอ้าวโอ้โหเราทำให้แทบตายโดนด่าซะงั้นเพราะว่าต้องเป็นคนแบบ I ที่ได้มากินข้าวฝีมือ you ทำไม you ไม่คิดที่จะแบบเออให้คนทั่วไปได้กินบ้างอันนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเลยเราเลยมีร้านนี้เกิดขึ้นว่าเราเอาอาหารของโรงแรมหน้าตาประมาณนี้อย่างนู้นอย่างนี้
อ่า
standard ของโรงแรมมาให้คนทั่วไปได้รับประทานกันนั่นเองครับ
อ่าช่วงโควิดเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงวิกฤตของทุกคนอยู่แล้ว
ช่วงวิกฤตของทุกคน
แต่มันแล้วแต่นะว่าใครที่แบบจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสหรือวิกฤตและวิกฤตกว่า
ใช่ วิกฤตกว่าใช่โอ้โหช่วงโควิดช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเข้างานตีห้าบางวันเลิกงานห้าทุ่ม
<laughs> งานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับคนกลุ่มหนึ่งเนาะเขาไม่ได้จ้างต่อเราก็จะมีคนในกลุ่มหนึ่งที่ต้อง standby
อ๋อโดนเลย์ออฟไปเยอะ
เราก็ต้องมองหาทิศทางเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้ทำงานโรงแรมต่อแล้วเราจะมาลงทุนในด้านไหนดีเราทำอะไรดี
ก็เลยเกิดขึ้นกับโปรเจกต์นี้เหรอ
ก็เลยเกิด ขึ้นกับโปรเจกต์นี้นั่นเอง
เอาแล้วที่ไปออก Hell's Kitchen นี่คือก่อนที่เปิดร้านหรือหลังเปิดร้าน
เปิดร้านที่ได้ประมาณปีกว่าๆครับแล้วก็เห็นรับสมัครในอินเทอร์เน็ตนี่แหละผมมาสมัครสองวันสุดท้ายก่อนปิดรับสมัครอย่างน้อยๆเนี่ยคือเราไม่เสียดายถ้าเราถ้าเราได้ได้สมัครแล้วแล้วเราไม่ติดอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า อ่า
ก็คุยกันและกันแล้วโอเคสมัครถ่ายคลิปปึ้งเข้าไปสัมภาษณ์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคเป็นหนึ่งในสิบหกคนผู้เข้าแข่งขันรายการ Hell Kitchen ครับผม
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ผมว่าเดี๋ยวต้องนั่งคุยกันเผื่อหลายคนที่ดูอยู่อยากรู้ว่าเฮ้ยไอตอนที่เขารับสมัครมันเป็นยังไงอะไรไงทำไมร้านนี้ถึงต้องชื่อ Truffle House
ได้ได้เลยครับ Truffle House ใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยทรัฟเฟิลเนี่ยมันยังไม่ได้แพร่หลายมาก
ครับ
มันอยู่ในโรงแรมแล้วผมก็แบบเป็นลูกกระจอกอะนั่งเด็กขัดมันอะไรมันในโรงแรมเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่าเออเฮ้ยเอาไงดีวะมันคืออะไรวะทรัฟเฟิล
ขัดมันหรือกัดมัน
ขัดมันขัดมัน
อ๋อขัดมัน
ขัดมันนั่นมันตอนนี้ผมก็เอ๊ะมันคืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรปุ๊บสักพักหนึ่งหอมเพราะว่าเป็นหัวหน้าเชฟปรุงไงครับ
<laughs> อ่า อ่า
สมัยก่อนเนี่ยในโรงแรมเนี่ยทรัฟเฟิลสดสไลด์อ่ะ ต้องไปเบิก หัวหน้าครัวต้องเซ็น
อ่ามันเป็นวัตถุดิบที่แพงมาก
วัตถุดิบแพงมาก
แพงมาก
แล้วเขาก็แบบโอ้โหยิ่งทรัฟเฟิลขาวโลนึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งกว่าทองอีกเราอะมีสิทธิ์แค่ยืนมอง
โอ้โห
กับมีสิทธิ์อีกอันหนึ่งก็คือมีสิทธิ์ชิมชิมตอนที่เขาเก็บจานลูกค้ากลับมาจะล้างอ่ะอ่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเข้าถึงยากมันแพงกว่าจะได้กินต้องเข้าโรงแรมนู่นนี่นั่น
อืม
จัดไปวันนี้เรามีซัพพลายเออร์ในมือแล้วเรามีกำลังพอแล้วอะไรแล้วเราเลยดึงเอาวัตถุดิบเนี่ยครับมาให้กับคนทั่วไปได้ทานทรัฟเฟิลสดสไลด์เราก็มี
อ๋อ มีตลอดเหรอ
สไลด์ on top ในซุปเนี่ยคือสไลด์สองแผ่นสามแผ่น on top ในซุปถ่ายรูปได้สวยงามอยากลองชิมเนี่ยผมคิดแค่หกสิบบาท
ฮะมีคนสไลด์ให้ถึงที่เลยฟึดฟึดฟึด
แต่ผมฟึดฟึดฟึดเลยเนี่ยแหละ
เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ที่นี่ขายขายแค่กำละร้อยกว่าบาทครับ
หกสิบบาท กำนี่คือกำมือหนึ่งอย่างนี้
กำมือหนึ่งโอ้ย จานพาสต้าก็จานสามร้อยกว่าบาท ให้คนทั่วไปสามารถได้ชิมได้ใส่ทรัฟเฟิลด้วย
ใส่ทรัฟเฟิล โห
ใช่แล้วครับ
ก่อนที่จะออกจากที่โรงแรมนี่คือเรามีสิทธิ์เป็นเชฟมือสไลด์ยัง
อ่าเรามีสิทธิ์แล้ว แต่เราเริ่มเปลี่ยนนิดนึงแทนที่จะเรามีสิทธิ์คนเดียวปุ๊บเนี่ย เรียกลูกน้องมาเลยเฮ้ยมันต้องระวังยังไง มันต้องเก็บรักษายังไงอะไรยังไง
อ่าอ่า
เราให้แต่ละคนน่ะได้จับได้สัมผัส ผมเป็นคนกลางที่แบบอ่าเชฟยุคก่อนกับเชฟรุ่นใหม่ เราอยู่ gen กลางๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเป็นคนประสานงานกับหัวหน้าเชฟ หรือว่าผู้บริหารแล้วก็เป็นเชฟรุ่นรุ่นน้องมาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเป็นคนปรับเปลี่ยนระบบหลายๆอย่าง ให้เข้าหากันได้ง่ายมากขึ้น
อ๋อลดบ้างลดยศหน่อย
ลดบ้างลดยศหน่อย เข้ามาคลุกคลีกับพนักงานได้มากขึ้นนู่นนี่นั่นขึ้น
<laughs> ไอ้ทรัฟเฟิลสดเนี่ยปกติคือมันมีตลอดปีไหม
มีตลอดปีแต่ว่าต่างฤดูกาลกันก็สีจะไม่ค่อยเหมือนกัน
ที่นี่คือมีทรัฟเฟิลให้กินทุกวันเหรอ
ที่นี่ก็มีครับ เรามีสต็อกทุกวันครับผมใช่
เหรอ เฮ้ยผมขอดูหน่อยได้ไหม
เข้าครัวเลยไปเลย
เอ้ยอ้าวไปฮะโอ้โหบุกครัวของจริง
บุกครัวของจริงไม่มีเตรียม
<laughs>
คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะ spare แค่แบบลูกเดียว
เออ
อันนี้เรามีแบบเนี่ยหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูก
โหพอเปิดมาคือแบบกลิ่นมันแบบหอมขึ้นมาจริงๆนะ
หอม มันก็จะมีการเก็บรักษาเปลี่ยนทิชชู่กันตลอดครับผมนี่
เก็บยังไงก็ได้ให้เขาไม่โดนความชื้นไม่โดนไอน้ำเนาะ
ไม่โดนความชื้นใช่ครับ
อืมอุ๊ยผมยังไม่ได้ขอหัวหน้าเชฟเลยผมจับได้เหรอครับ
จับได้ครับผมเราเป็นเชฟรุ่นใหม่แล้วครับ
<laughs> อ่า
จริงๆเลยเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยเราอยากให้เข้าใกล้วัตถุดิบได้มากที่สุด
ว้าว
เพราะว่าจะได้เข้าใจวัตถุดิบเองด้วยแล้วก็ได้มีโอกาสครับผมเอาเอาไปอีกลูกหนึ่งป้าบ
โอ้โห
Truffle House เราต้องมีทรัฟเฟิลจริง ๆ ครับ
นี่ป้าบโอ้โห
ป้าบ ไปจัดไปป้าบ
ป้าบโอ้โห โอ้โห
ป้าบ
โอ้หอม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 นี่อยากให้กล้องได้กลิ่นนะฮะ
ก็คือเราจะเตรียมให้กับลูกค้าทุกท่านมีตลอด
โอเค ทุกเมนูที่เนี่ยเราอยากฝานอะไรใส่ลงไปสาดลงไป
จริงๆเนี่ยเราก็คือเราเรากำหนดเป็นว่าเราไม่ได้บังคับขาย
ครับ
สำหรับคนที่อยากทานเพิ่มเนี่ยเราขายเป็นกรัมให้กับคุณลูกค้า
อ๋อเหรอเออก็ดีนะ
ใช่ครับ ตอนนี้กรัมละร้อยยี่สิบบาท
อุ้ยราคาดีราคาดี
ราคาดีครับไม่ได้เป็นตัวเน้นกำไร แต่ว่าเรามองว่าลูกค้าได้แล้วถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเช็คอินร้านเนี่ย่เราเลยเอางบโฆษณาร้านเข้ามา
อ่า ใช เจอแล้วว่าทรัฟเฟิลของจริงนะฮะ <laughs>
ทรัฟเฟิลของแท้ สามารถขอดูได้ตลอด เรามี spare ตลอดครับผม
เฮ้ย โอ้โห จัดเต็มจริงๆ Truffle House เชฟ
ครับผม
โอ้โหมานี่เลย มานั่งด้วยกันเลย โอ้โห เอามีเมนูอะไรบ้างเนี่ย อุ้ย
อ่ะ
ก่อนจะไปเมนู
ก่อนจะไปเมนูเราขออนุญาต
pairing กันหน่อยดีไหม
เปิดโซดาซ่าๆกินกันหน่อยครับผม
โอเค ส่วนใหญ่ก็เน้นเป็นอาหารยุโรป
อาหารยุโรปเป็นหลักครับใช
ใช่ไหมแต่บางอย่างก็จะมีรสชาติที่ปรับให้เข้ากับคนไทย
่ ปรับไปเข้าคนไทยหน่อยแซ่บๆนิด่นึงครับ
นี ครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ตัวทรัฟเฟิลใช่แล้วครับผม
แต่ละเมนูก็จะสังเกตว่ามีทรัฟเฟิลนะไม่ว่าจะเป็นทรัฟเฟิลซุปพวกนี้คือเรา add on เอา
Add on ทรัฟเฟิลสดสไลด์ข้างบนด้านบนได้ หกสิบ บาทถ่ายรูปเก๋ๆแบบใครอยากลองกินลองชิมอยากมีรูป
หกสิบบาท เออ ซึ่งเน้นนะครับว่ามีทุกวัน
มีทุกคนครับผมอุ้ย
โอ้ยและแน่นอนครับเราอยู่กันที่เมืองอะไรเมืองชน
อ่ะขออนุญาตครับผม เมืองช น อยากให้มาถ่ายทุกวันแน่ใช่แล้วครับ
เมนูไหนคนสั่งเยอะสุด
เมนูนี่เลยครับหนึ่งคนหนึ่งถ้วยซุปทรัฟเฟิลบอกเลยว่าแทบไม่มีกำไรแต่ให้ทุกคนมาทานมาชิมกัน
เอานี่เหรอ ราคาเท่าไหร่ที่บอกว่าไม่มีกำไรเนี่ย
สองร้อยกว่าบาท
เอาเหรอ
พร้อมครัวซองด้วยหนึ่งตัวทรัฟเฟิลสดสไลด์ด้วยที่นี่จะไม่ใส่แป้งไม่ใส่อะไรเลยเป็นครีมกับเห็ดล้วนๆครับผมสังเกตความเข้มข้น
โอ้โห โอ้คนจริงอ่ะนี่ซุปทรัฟเฟิลนะครับฟัวกราทรัฟเฟิลสเต็กก็ซอสทรัฟเฟิล
ครับครับผม สลัด burrata truffle ไฮไลท์เลยตัว top พาสต้าของเราก็ทรัฟเฟิล
โอ้โห
พิซซ่าทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิล
พิซซ่าไฮไลท์ของเราเลยเหมือนกันครับที่นี่เนี่ยตีแป้งเองแล้วก็รีดด้วยมือเองสังเกตว่าแป้งอ่ะบางมากหน้า
อืม โอ้โห
Truffle House Signature กับฝั่งนี้เป็นเชฟมารวย Signature
เฮ้ย
อ่า
เชฟมารวย signature มันคือยังไงอ่ะ
ใช่แล้วครับผม เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เป็นหน้าที่เราคิดค้นขึ้นมาว่าเอาเบคอนมาทานคู่กับตัวแอปเปิลและราดด้วยซอส
เออ
balsamic reduction เค็มๆหวานๆมีซอสซ่อนเปรี้ยวหน่อยนึง
เออ
อ่า
นี่สังเกตอันนี้คือสาธิตให้ดูว่าถ้าสมมติจะสาดทรัฟเฟิลลงไป
สาดได้เลย
ไม่จำกัด
ไม่จำกัดครับผมเคยเจอสิบห้ากรัมมาแล้วพูนๆแบบฟูๆเลยเพราะว่าเขาบอกว่าไปซื้อเองอะแพงกว่านี้อีก
อ่ะ สิบห้ากรัม เออ
ลูกค้าบอกเฮ้ยมีทรัฟเฟิลเหลือเยอะไหมขอซื้อลูกหนึ่ง
อ่า
ก็เจอมาแล้วไปฝนเองมานั่งฝนเองเลย
และฝนเองก็ได้เอ้ยโอ้โห มันเลยนะกันนะพาสต้าตัวไหนขายดีสุด
พาสต้า พาสต้าจริงๆเนี่ยมีสองตัว
ผมชอบตัวนี้หน้าตาดูดีมาก
ผัดพริกแห้งเป็นเส้น angel hair ผัดพริกแห้งเบคอนแล้วก็ใส่หอยเชลล์โฮตาเตะ
เออ
on top ด้วยแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ double truffle หอยเชลล์โฮตาเตะใช่ครับคือเราใส่ทรัฟเฟิลไปในจานเนี่ยสองเท่า
Double เฮ้ย
ใช่ครับจากปกติแล้วก็เสิร์ฟคู่กับเส้นหมึกดำแต่จริงเนี่ยที่ร้านเนี่ยมีเส้นทั้งหมดหกชนิด
ครับ อืม
สามารถเปลี่ยนได้ครับผม
อ๋อสามารถเลือกเส้นได้
เลือกเส้นได้สปาเกตตี้
มีอะไรบ้างฮะ
angel hair fusilli
อืม อืม
แล้วก็เพนเน่แล้วก็เฟตตูชินี่ไข่ปกติแล้วก็เฟตตูชินี่หมึกดำเราผัดกันแบบกระทะต่อกระทะลวกเส้นกันกระทะต่อกระทะ
อืม คือราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
เส้นเลือกได้หกแบบ
หกแบบ
เลือกระดับความสุกได้
แล้วเราคนสุกได้แล้วก็พาสต้าแบบไม่ใส่พริกไทยหรือว่าจะไหนเอาไข่สุกๆนู่นนี่นั่นบอกได้หมด
อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
<laughs> เออ
เราเรียกว่าเป็นอาหารตามสั่งฝรั่งแล้วกัน
บางคนจะเกรงไงว่าแบบไปกินร้านเชฟนู้นเชฟนี้ไปขอแค่เกลือพริกไทยหรือแบบซอสเซิร์ชอะไรมันยังดูแบบ เป็นการดูถูกเชฟ
มีการดูถูกคนสังเกตนี่เลยครับมาแบบเรียวๆเนี่ยเรานั่งกันแบบเรียวๆซอสพริกซอสเพียที่นี่คือซอสสเต็กเราขอเพิ่มได้ไม่อั้นน้ำสลัดทุกชนิดนะครับขอได้เพิ่มได้ไม่อั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
นี่ นี่ นี่ฮะเติมกันเต็มที่ เออ ทำแล้วตอบโจทย์นะถึงว่าลูกค้าติดเยอะ
ติดใจฮะป่าติดเตียง
ติดตังค์ อ่ะผมเริ่มจากทรัฟเฟิลก่อนเลยนะทรัฟเฟิลซุปนี่ อืม โอ้โหข้นถึงใจ
ครัวซองก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้
สั่งเพิ่มได้
เผื่อบางคนแบบมาเป็นแบบสี่ห้าคนอยากจิ้มกินอะไรกินกัน
นี่เต็มเลย ปาดอย่างนี้เลยนี่ อืม เลยนะอันนี้ผมว่าเด็กๆชอบอ่ะ
เด็กๆชอบใช่ครับเด็กๆชอบ
ลูกผมชอบแน่นอน <laughs> ไหม
อันนี้เป็นสลัด burrata ผสมอ่าจะมีแบบ
บูราต้า
dry fruit ครับผมสามตัวสี่ตัวแล้วก็มีตัว crumble truffle ด้วยมีผลไม้สดนิดหน่อยเพิ่มความสดชื่น
โอ้โห
เป็นหนึ่งจานเรียกน้ำย่อย
คือพวกเมนู ต่างๆพวกนี้เชฟหลายตัวก็คือพัฒนามาจากอาหารโรงแรมไหม
อาหารโรงแรมใช่ครับ
อ่ะเราคุยกันต่อเรื่อง Hell's Kitchen ดีกว่าเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้อืม
มา โอ้โหได้เลยครับผม
การสมัครมันยากมันง่ายมันทำยังไงบ้าง
การสมัครเนี่ยรุ่นผมเนี่ยนะครับกับรุ่นเนี่ยก็คือถ่ายเป็นคลิปสั้นแนะนำตัวครับแล้วก็ทำอาหาร
ครับ
นะครับประมาณหนึ่งนาที
ถ่ายเองนี่เลยเหรอ
ถ่ายเองเลยผมก็เอามือถือกล้องธรรมดานี่แหละไม่มีไม่มีทีมงานไม่มีอะไรเลยถ่ายกล้องกันเองตัดต่อก็ใช้
ครับ
CapCut ตัดต่อนี่แหละ
เออ
ก่อนตัดต่อเนี่ยผมจะเปิด Google ดูวิธีใช้ที่ตัดต่อคลิปอยู่เลย
แคป CapCut ใช่ไหม
CapCut นี่แหละไม่เคยใช้แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยคือว่าเราเป็นตัวของตัวเอง
สาธิตให้ดูหน่อยว่าหนึ่งนาทีนั่นแหละ
สวัสดีครับผมเชฟมารวยครับรวยขายของรวยค้างรวยเคลียร์นะครับผมอ่า
<laughs> เรื่องจริงเหรอ
ห้าวิเรื่องจริง ห้าวิแรกเราเรานำคนอื่นไปแล้วดีกว่าแบบสวัสดีครับ
อ่า ดูแล้วมี character เออ
มี character ครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนผมทุกคนนะบางคนอาจจะเป็นแบบสวยๆมาเลยอะไรมาเลยหรือว่าบางคนเรียบร้อยหล่อเรียบหรูก็ได้
เออ อืม
แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยให้เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
ครับเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปั้นหน้าเสแสร้งอะไรสุดท้ายแล้วเราก็ซัดเลยเอาแบบที่เราเป็น
เออแล้วก็ซัดเลย อ่ะ อ่ะห้าวิแรกผ่านไปหลังจากนั้น
หาไปแล้วผ่านไปมาปุ๊บผมทำเป็นพาสต้าผัดครีม
อ่ะ วันนี้ผมมาทำพาสต้าผัดเค็มครับทีเด็ดผมครับ
อ่าพาสต้าผัดครีมนู่นอะไรปุ๊บใส่เบคอนใส่นู่นไฮไลท์สุดท้ายครับคือครีมของเราผมโยนแม่งเลยโค้มครีมตัดด้วยครีมตัดเหล็กไปต้องบอกเฮ้ยมันไม่ใช่โอ้โหมึงเอาอะไรครีมอะไรมาให้กูอะไรอย่างเงี้ยก็แยกใหม่ทำใหม่ อันนี้ผมมาแนวตลกมาแนวเฮฮาหน้าตาคล้ายๆประมาณนี้เลยเพียงแต่ว่าของผมมี
เออ อ่านี่คือ
on top ฟัวกรามีอะไรด้วย
จานประกวดจานประกวด
จานประกวดจานประกวดจานหากินอ่ะอืมประมาณนี้ครับผม
เออ เออว่ะ
ตอนถ่ายนะมืออยู่อย่างเงี้ยมือสั่นแงงแงงแงเลยโอ้ถ่ายเองพอตอน
ถ่ายเองด้วยเหรอ
cooking จับกระทะไหม
อ่ะเอ้ยขอถือกล้องถือกล้อง
เฮ้ยน้องน้องในครัวเฮ้ยมึงมามึงมาถือผมไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย
และและใช้ครัวที่นี่ด้วย
ใช้ครัวที่นี่เลยครับครัวที่นี่เลย
อ๋อตอนไปแข่งขันมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหอยากจะบอกว่าเห็นมีแต่คำถามว่าสคริปต์ไหม
ไอโอมัน
ใช่ไหมสคริปต์ไหมเตรียมไอ้พวกนี้เตรียม
เอาจริงๆอ่ะผมกินไปด้วยนะกินไปด้วยคุยไปด้วยนะ
อ่าได้เลยครับผม
อ่านี่
แล้วแบบสคริปต์ไหมเตรียมหรือเปล่าโหแม่งรู้รู้วัตถุดิบล่วงหน้าแน่เลย
อืม
นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างแรกเลยเนี่ยพวกผมไม่ใช่นักแสดงคือผมเป็นพ่อครัวอยู่อะไรไม่ได้เจอคนด้วยเจอกล้องเนี่ยปากสั่นพับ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 แล้วเพราะฉะนั้นนะครับยืนยันแล้วว่าไม่มีการเตรียมมาก่อนรู้โจทย์ล่วงหน้าไหมผมอยากจะบอกนะครับว่าตอนหยิบวัตถุดิบแบบหยิบหอมใหญ่หยิบแครอทอะไรอะในใจเราอะชิบหายแล้วกูทำเมนูอะไรดีวะกูทำเมนูอะไรดีวะ ระหว่างหั่นนะยังไม่รู้เลยทำอะไร
หันไปก่อน
หั่นไว้ก่อนหั่นไว้ก่อนอย่างน้อยอะกูผัดหอมหยงหอมใหญ่ผัดเครื่องเคียงมาก่อนมันไม่มีเตรียม
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเราทำการบ้านส่วนตัวได้ไงเจอหมูเราทำอะไรเจอเป็ดเจอไก่เราทำเมนูประมาณไหนอาหารฝรั่งเรามีซอสอะไรที่เราทำเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาหน้างานมาปุ๊บเปิดมาโป้งกระเพาะหมูเปิดมาโป้งขาวัวเสิร์ฟไอ้ที่เตรียมมา
อืม ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเสมอ
<laughs> ตอนที่ไปแข่งเนี่ยมันจะมีเพื่อนร่วมทีมใช่ไหม
ใช่ใช่
จะเป็นทีมสองทีมแบ่งเป็นสองทีมแรนดอมเลยเหรอ่ะ
แรนดอมครับไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
แล้ว เหรอ
ไม่รู้จักเลย
อ๋อมันถึงเกิดแบบดราม่านะ
มันมีดราม่าเกิดขึ้นได้แต่ละคนพูดตรงอ่ะ
คุณคุณมีนะดราม่าใครไหมในรายการ
นิดๆหน่อยๆ
ไอ้ใครใคร
อืมตอนนี้มันหมดแล้ว มันเป็น
<laughs> ไปตามย้อนดูเอาเลย
ไปตามย้อนดูเอามันเป็นเหตุการณ์ปกติจริงๆจริงๆเพราะว่าทุกอย่างมันคือเรียวครับ
ดราม่าจริงๆเลยเหรอดราม่าจริง เอาเอา ในครัวมีหลายสิบชีวิตอ่ะ
ใช่
มันต้องมีชงเช้งชงเช้งกันอยู่แล้ว
ตามหน้างานใช้ว่าตามหน้างานนะจริงๆเลยเชฟมืออาชีพจริงเนี่ยไม่ใช่ไม่ทะเลาะกันนะ
อืม เอาแล้วกัน
เชฟมืออาชีพจริงนะผมบอกแล้วว่าทะเลาะกันทุกวัน แต่ทะเลาะกันหน้างานแต่พอจบงานมาปุ๊บต่างคนถ้าเขาเป็นมืออาชีพนะเขาจะรู้ว่าเฮ้ย
เออ
มันจบงานแล้ว
เออ
กอดคอกินนู่นนี่นั่นกันเหมือนเดิมจริงๆการทะเลาะกันในครัวเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีการทะเลาะกันคือการพูดคุยกัน
ไอ
คือการพูดคุยกันแต่ถ้าต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างโยนเข้าไปนะ
โอ้โห พัง
พังเละ
เถียงกันดีกว่า
เถียงกันดีกว่าทะเลาะกันดีกว่าครับอันนี้เป็นหอยเชลล์โฮตาเตะครับผมอัน่นี้เป็นเกรดซาซิมิแต่ว่าเรามาจี่ให้ข้างนอกแบบตึงๆหน่อยข้างในยัง
นะ นี อ
medium rare อยู่ครับผม
ื ม อืม ที่นี่ใช้โฮตาเตะเยอะนะเนี่ย
โฮตาเตะเยอะครับโฮตาเตะออกดีครับวันหนึ่งประมาณสามโลสี่โลได้อยู่จริงๆยังขาดคาเวียร์นะ
เนาะ อ่าสนใจไหม
อ่า สนใจครับผมสนใจครับ
<laughs>
อันนี้เป็นตับห่านฝรั่งเศสจริงๆข้างล่างเป็น crumble truffle ครับทานกับแกล้มด้วยกัน
โจอี้ภูวสิทธิ์มาด้วยนะฮะหน้าทองมาเลย
ฉันจึงเป่าคาถา
<laughs> ผมเข้าแบบคำอย่างนี้เลยนะ
ได้เลยครับผมเต็มปากเต็มคำครับ
อื้อหือ
รสชาติเป็นไงบ้างครับผมขอสัมภาษณ์นะครับโอเคอยู่ไหมครับผม
<laughs> เต็มคำมาก
ทำไมไม่ยอมพูดกับผมสักทีครับ
<laughs>
อันนี้ครับเป็น double truffle หอยเชลล์โฮตาเตะครับผมแล้วก็
โอ้โห double
on top ด้วยไข่กุ้งหรือว่าไข่ปลาบินเม็ดใหญ่
อื้อหือ
เรามาตัดเลี่ยนกันด้วยจานนี้ครับผม
นี่
เป็นเส้น angel hair พูดง่ายๆก็เหมือนหมี่ซั่ว ผัดผัดหมี่ซั่ว
<laughs> สีนี่ดูรู้เลยว่า อืมผมชอบจานนี้ ชีวิตของการเป็นเชฟตอนที่อยู่โรงแรมกับการมาเปิดร้านตัวเองเป็นไงฮะ
เป็นลูกจ้างก็ไม่ใช่ว่าไม่ดี
อืม
ใช่ไหมครับถึงเวลามาปุ๊บถึงเวลาคุณทำงานครบเดือนปุ๊บเงินเดือนคุณได้แน่ๆออกแน่ๆคุณทำชิบหายคือคุณถูกเตือนคุณถูกด่า คุณถูก warning
อืม
แต่คุณ ไม่ได้แบกรับค่าใช้จ่ายเยอะๆแต่ว่ามาเป็นเจ้าของร้านอาหารเอง เราไม่ได้อยู่เฉพาะในครัวแล้ว
อืม
เราต้องมาดูหน้าบ้านด้วยการบริการเป็นยังไงบัญชี ต้นทุนอาหารไม่ได้มีต้นทุนอาหารเนี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายร้านค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าของเสียทั้งหมด
อืม
ลูกน้องเราทำผิดพลาดเทอาหารทิ้งนั่นคือเป็นสิ่งที่เราต้องจ่ายตังค์ออกไปขายได้ไม่ได้ไม่รู้สิ้นเดือนมาเราต้องมีเงินจ่ายค่าพนักงาน
ไปต่อที่สเต็กนิดนึง
เราเสิร์ฟมาคู่กับสองซอสนะครับก็คือซอสทรัฟเฟิล
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นซอสหม่าล่า
นี่ซอสหม่าล่า อืมยังไม่เผ็ดมาก
เรามีให้เลือก ribeye ribeye grass-fed ribeye grain-fed สันนอกแล้วก็
อืม อืม
picanha ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็โทมาฮอกเลยจริงๆผมรู้จักเจ้าหนึ่งนะขาย
โอ้ อืม
picanha เนื้อดีมากเลยนะอืม
โอ้ดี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  สั่งยังสั่งยัง
สั่งเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผม
เฮ้ย ขอบคุณครับคุณลูกค้า
ครับยินดีครับผม
<laughs> เรียกว่าสมราคาอ่า
สมราคาใช
เรามี่ มีมีเนื้อหลายเกรดให้เลือก
ครับผม
นะครับจริงๆโฟกาก็มีนะฮะเซลเซลเซลเสนอไปยังครับ
ฟัวกราก็มีครับใช่แล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม
<laughs> มา
อยากให้พี่แดนชิมจานนี้เหมือนกัน
อ่านี่
อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Love at First Sight เพราะมันเป็นจานที่ผมทำใน อี พี แรกเลยแข่งเดียวใช่เป็นสันในหมูยัดไส้ตัวผลไม้ลูกพรุนแต่ว่าในรายการอ่ะมันไม่มีลูกพรุนมันมีบลูเบอร์รี่
อ๋อนี่เลยเหรอ โอ้โห ครับ อ
เราก็เลยเอาบลูเบอร์รี่ไปืยัดไส้แทนครับสี่สิบห้านาทีเตรียมหรือเปล่าอ่ะมันไม่เสร็จจานเนี่ยโอเคเป็นจานเสร็จที่แบบมีสองซอสตกแต่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อันนี้คือความตั้งใจมาใช่
ม นี่คือความตั้งใจที่ตั้งใจทำจริง อืม
ซอสสีเหลืองก็จะเป็นซอสอ่าอ่า yellow capsicum
ครับ
ไอตัวพริกระฆังเหลืองนะครับส่วนนี้เป็นซอส mixed berry จะแบบกินกันตัดกันเลี่ยนตัดเลี่ยนได้อะไรได้จริงอ่ะผมมีห้องจัดเลี้ยงข้างหลังด้วยนะ
อืม อ่า
อ่าห้อง วี ไอ พี เพราะว่าดูง่ายดูไม่ออกเลยเรามีห้องแยกแล้วก็มีห้องนงห้องน้ำมาด้วยเราไปดูกันหน่อยไหม
ไปเลยฮะไป
ไปนี่ไปไปไปมาเราจริงๆเรามีฐานทัพลับอยู่ข้างหลังด้วย
ปึ๊บ คือทะลุมาเป็นโซนข้างหลัง
ใช่แล้วครับ
โอ้โห
แล้วจะมีห้องน้ำแยกไว้ให้ครับผมห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงติดแอร์เรียบร้อย
อ๋อคือแยกเป็นโซนเลย
แยกเป็นโซนเลย
คือเดินเข้ามาก็เลี้ยวเข้านี้ได้เลย
ใช่แล้วครับผม
โอ้โหอุ้ยเดี๋ยวนี้ได้อีกหลายโต๊ะเลยนะเนี่ย
หรือว่าจะเป็นห้องเล็กก็เป็นส่วนตัวหน่อย
อ๋อปิดครึ่งหนึ่งได้
ปิดครึ่งหนึ่งได้หรือคุณพี่แดนอยากจะมานั่งกันแบบแค่สองคนแบบปิดห้องทั้งหมดเลยจัดดอกไม้รอบห้องก็ได้ครับผม
ใครอยากวะ อ๋อไม่เป็นไรฮะ โอ้โห อ๋อก็มี service ตรงนี้เองด้วยแล้วก็มีพนักงานส่วนตัวอยู่ตรงนี้
มีสวิตตรงนี้ได้ ใช่แล้วครับ
ห้องน้ำห้องน้ำเข้าตรงนี้ส่วนตัวได้เลย
ส่วนตัวได้เลย
อ่ะนี่คือ Truffle House นะครับวันนี้
ครับผมยินดีครับ
มาเยี่ยมเชฟรวยนะครับมาจากกรุงเทพนะครับแป๊บเดียว
ครับผม
ขึ้นทางด่วนมาปื๊ดเดียวชั่วโมงเดียวถึง
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวถึงชั่วโมงเดียวถึง
ก็มาเจอเชฟรวยนะครับดูแลคุณภาพควบคุมคุณภาพเอง
ครับผมยินดีครับ
ออกมาชนแก้วด้วย
อ่า
ใครอยากจะจองโต๊ะ ฝาก contact ไว้นิดนึง
ไลน์ add นะครับผม at Truffle House ครับผม
อ่า
หรือว่าโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ครับ
อ่านี่เลยไลน์
อ่า
แอดนะครับ
ไลน์ add Truffle House ด้านหน้านี้ได้เลยครับผมส่งเบอร์โทรอยู่ด้านนี้อ่าเดี๋ยวขึ้นด้วยเอาขึ้นตรงไหนดีขึ้นตรงนี้แล้วกันอ่าครับผมประมาณนี้ครับ
เพิ่มเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับพี่แดน ลูกค้าบางคนบอกว่าเขาขับซุปเปอร์คาร์มาไงอ่ามา drift เข้าร้านปุ๊บสวัสดีครับเชฟรวย
ด้วย
ผมอยากจะบอกว่าผมมากินอาหารร้านคุณถูกกว่าค่าน้ำมันผมตีเข้าไปกลางเมืองอีกโอ้โห
นี่
อันนี้เรามาถ่ายกันทุกวันเลยได้ไหมครับ เชฟจะได้มีคนนั่งดื่มด้วย
อ๋อ